รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu Mu 7 Choice
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับDr.Smithอีกแล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับปฏิเสธไปไม่ได้เลยครับว่าทุกๆคนคงอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ดูเด็กอยู่เสมอใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้คนในสมัยนี้เนี่ยนะครับทั้งหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายทานอาหารสุขภาพหรือแม้แต่การหาวิตามินและก็อาหารเสริมนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าวิตามินเหล่านั้นเนี่ยจะเกินความต้องการของเขาหรือเปล่าวันนี้รายการDr.Smithของเรานะครับก็เลยอยากจะสรุปสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องวิตามินและก็อาหารเสริมนะครับว่าอย่างไหนมีประโยชน์มีโทษยังไงบ้างและที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดเกินขนาดไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแต่ก่อนจะไปเจอกับสาระความรู้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวนะครับไปหาแขกรับเชิญของเราในวันนี้กันก่อนดีกว่าครับเธอคนนี้นะครับเป็นดีเจสาวสุดห้าวครับที่แหมไม่ว่าจะเจอกันกี่ปีต่อกี่ปีนะครับก็ยังดูเด็กและก็สดใสอยู่เสมอเลยล่ะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีเคล็ดลับดีๆอะไรแอบไปกินวิตามินอะไรที่ซ่อนไว้เฉพาะบุคคลหรือเปล่านะครับยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกับเธอพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับมาเลยครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับพี่อ้อมสุนิสานี่เองแหมอยู่ร้านน้ำผลไม้แบบนี้เลยสมแล้วนะครับที่เจอกันเท่าไหร่นะก็ยังสดใสเหมือนเดิมเคล็ดลับอะไรครับต้องถามหน่อยครับพี่อ้อม
ถามว่ามีเคล็ดลับอะไรไหมใช่ไหมคะทานอะไรที่มีประโยชน์มากขึ้น แล้วก็ทำลายตัวเองน้อยลง
วันนี้สั่งอะไรไปบ้างครับเนี่ยมีน้ำมะพร้าวนะครับเห็นแอบสั่งอะไรอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ
น้ำมะพร้าวก่อนเลยค่ะ มีน้ำสับปะรดแล้วก็ให้บีบมะนาวนิดนึง
อันนี้สูตรส่วนตัวเอามาเข้าเรื่องที่เครื่องดื่มสุดโปรดของพี่อ้อมเลยละกันอย่างสับปะรดเนี่ยนะครับแล้วก็มะนาวเนี่ยแน่นอนว่ามีวิตามินสูงมากๆเลยนะครับสับปะรดเนี่ยมีทั้งวิตามิน A แล้วก็วิตามิน C ด้วยนะครับส่วนมะนาวแน่นอนเป็นพืชตระกูลส้มอยู่แล้วก็มีวิตามิน C สูงมากนะครับซึ่งทั้งสองอย่างนี้เนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระทำให้แก่ชราช้าด้วย นะครับแล้วก็ทำให้ระบบเส้นเลือดของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับ
งั้นต้องถามแบบกากๆของอ้อมก่อนตอนเด็กๆเราท่องอาหารหลัก5หมู่
ครับ
มีคาร์โบไฮเดรต
ครับ
มีโปรตีน
เอาให้ครบนะครับ
ไขมัน และอีก2อันเนี่ย
<laughs> วิตามินและเกลือแร่
วิตามินเกลือแร่เกลือแร่นี่คืออะไร
ครับ
วิตามินคืออะไร
โอเคครับได้เลยนะครับจริงๆวิตามินกับเกลือแร่เนี่ยก็เป็นสารอาหารนี่แหละที่อยู่ในหลัก5หมู่ของเรานะครับ
อือฮะ
โดยหลักการแล้วเนี่ยมักจะเอามาใส่ไว้ท้ายสุดเพราะว่าเป็นสารอาหารที่ต้องการจำนวนน้อยๆนะครับเพราะว่าไม่ได้ต้องกินเยอะอย่างคาร์โบไฮเดรตหรือว่าโปรตีนนะครับแต่ว่าขาดไม่ได้ก็เลยอยู่ในสารหลัก5หมู่ที่จำเป็นก็จะเห็นเลยใช่ไหมครับว่าวิตามินและก็เกลือแร่เนี่ยจำเป็นต่อร่างกายก็เลยเกิดกระแสที่หลายๆคนเนี่ยจะทานพวกวิตามินเกลือแร่เสริมกันอยู่ตลอดเวลาอย่างพี่อ้อมนี่ทานบ้างไหมครับวิตามินเสริมเนี่ยครับ
อือฮะ ค่ะ ค่ะ เอาจริงๆนะคะ
น่ะ
น้อยมากมีคนให้วิตามินซีมาอ้อมจะโชคดีมีคุณผู้ฟังอ่ะใจดีส่งวิตามินซีให้อ้อมประหนึ่งว่ากินแทนข้าวเลย
จริงเหรอ ครับ <laughs>
ไม่เท่านี้ไม่เท่านิ้วก้อยเอาจริงๆวิตามินเสริมพวกอย่างเงี้ยมันมีความจำเป็นกับร่างกายไหมคะ
ครับ จริงๆบอกหลักการคร่าวๆก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
โดยธรรมชาติแล้วมนุษย์เราเนี่ยนะครับถ้าเกิดทานอาหารได้ดีไลฟ์สไตล์โอเคนะครับไม่ได้ทำงานหนักไม่ทำงานเหนื่อยเกินไปทานอาหารจากธรรมชาติได้ครบถ้วนจริงๆวิตามินอาหารเสริมเนี่ยแทบจะไม่จำเป็นเลยเพราะว่าทานอาหารครบ5หมู่เนี่ยโอเคอยู่แล้ว
อือฮึ ค่ะ แล้วคนประเภทไหนที่จำเป็นวิตามินเสริมคะ
นะครับ ครับอันนี้เดี๋ยวสรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะครับอันดับแรกเลยอันนี้หลีกเลี่ยงยากมาก
ค่ะ
คนเครียดครับคนที่ทำงานหนักเครียดใช้ร่างกายหนักนะครับบางครั้งอาหารอย่างเดียวที่เรารับประทานเนี่ยไม่เพียงพอนะครับอันดับที่2ก็คือลักษณะนิสัยการรับประทาน
ค่ะ อือฮึ
นะครับโอ้โหเดี๋ยวนี้เนี่ยนะจะมีอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดใช่ไหมครับอาหารประเภทแช่แข็ง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่ได้ต่อต้านว่าอาหารแช่แข็งไม่ดีนะครับจริงๆแล้วมันเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้อาหารเนี่ยเก็บรักษาได้นานแต่ในขณะเดียวกันการแช่แข็งหรือเปลี่ยนอุณหภูมิของอาหารเนี่ยทำให้วิตามินบางตัวที่มัน
ค่ะ ค่ะ
ทนต่อสภาพอากาศแบบนี้ไม่ได้นะครับสูญเสียแล้วก็สลายไปนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้คนในปัจจุบันที่พึ่งพาอาหารพวก processed food อาหารแช่แข็งอาหารสำเร็จรูปเนี่ยขาดวิตามินไปได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนเดี๋ยวนี้นะครับใส่ใจสุขภาพก็เลยหันมาทานมังสวิรัติกัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับการทานมังสวิรัติเป็นเวลานานๆและไม่ได้เสริมอาหารให้ถูกต้องนะครับขาดเนื้อสัตว์ก็จะขาดวิตามิน
ค่ะ
B12 ได้นะครับเพราะวิตามิน B12 เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอในเนื้อสัตว์นะครับ
อุ้ยไม่มีปัญหาจุดนั้น
ยังทานอยู่
เพราะว่ากินวัวเป็นตัวเลย
<laughs> อีกอย่างก็คือเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็สูบบุหรี่นะครับแอลกอฮอล์จะลดการดูดซึมของวิตามินหลายๆตัวนะครับเช่นวิตามิน B6 วิตามิน B12 นะครับส่วนการสูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้ร่างกายต้องการวิตามินมากขึ้นเพราะการสูบบุหรี่เป็นการเพิ่มความเครียดให้กับร่างกายเพราะฉะนั้นตัวที่มาช่วยก็คือวิตามินนี่แหละที่จะไปซ่อมแซมสิ่งที่เป็นผลพวงจากความเสียหายที่บุหรี่มันก่อไว้ครับ
เหรอ โอ
เพราะฉะนั้นบุหรี่เหล้าแน่นอนเกี่ยวแน่นอนเลยทีเดียว
้ ไม่ตาย
นะครับนอกจากนี้นะครับบางคนที่สุขภาพไม่แข็งแรงและต้องรับประทานยาประจำตัวนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ยาบางอย่างเนี่ยก็มีผลนะครับทำให้การดูดซึมวิตามินนะครับหรือว่าการได้รับวิตามินเนี่ยแย่ลงนะครับเช่นนะครับบางคนที่ทานยาลดไขมันเป็นเวลานานนะครับหรือว่ายาระบายนะครับสิ่งเหล่านี้จะลดการดูดซึมของวิตามินได้หลายชนิดครับ
ยาระบายเกี่ยวด้วยคะ
เกี่ยวครับ
เฮ้ย
วิตามินบางชนิดนะครับสังเคราะห์ได้ในลำไส้ของเรา หรือว่ามีการดูดซึมได้ในลำไส้ของเรานะครับถ้าเกิดกินยาระบายบ่อยๆนะครับก็จะทำให้ลดการดูดซึมได้ ยิ่งยาระบายบางชนิดนะครับเช่น มีส่วนประกอบของอลูมิเนียมหรือแมกนีเซียมนะครับอาจจะไปบล็อกนะครับทำให้การดูดซึมของวิตามินหรือว่าเกลือแร่อื่นไม่ดี
มันเยอะอย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราขาดหรือเกินตัวไหน
<laughs> โอ้โหนี่เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับนอกเหนือจากประวัติชีวิตประจำวันของเรา
ค่ะ
ลักษณะการใช้ชีวิตการกินอาหารแล้วนะครับปัจจุบันก็มีวิธีการตรวจนะครับตรวจได้จากเลือดของเรานี่แหละเพื่อวิเคราะห์นะครับว่าเราขาดวิตามินตัวไหนนะครับหรือว่าขาดเกลือแร่ตัวไหนเพื่อจะได้เสริมให้ถูกจุดแล้วก็เลือกตัวได้เหมาะสมด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เพราะมันมีผลระยะยาวใช่ไหมคะพวกนี้
ถูกต้องครับเพราะวิตามินแต่ละชนิดจะมีหน้าที่ของมันเองซึ่งเป็นหน้าที่เล็กๆน้อยๆกระจายไปทั่วร่างกายนะครับ
โอเค
ถามนิดนึงดีกว่านะครับครับพี่อ้อมมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพบ้างไหมครับตอนนี้ครับ
ค่ะ ไม่เอานิสัย
<laughs>
ไม่เอานิสัยไม่เอานิสัยเรื่องนิสัยมีปัญหาเยอะ
ไม่เอานิสัย <laughs>
ว่าสุขภาพอ้อมอาจจะมีเรื่องของภูมิแพ้
อืม
แล้วเมื่อวานจัดรายการแล้วแขนอ้อมอะค่ะอยู่มันตึ๊บมันไม่มีแรง
อืม
แล้วเป็นหวัดบ้าง
อืม
อีกอันหนึ่งคือ เวลามีแผลค่ะหมอแผลมันจะหายช้า
อ้าวเหรอครับจริงๆฟังดูเนี่ยนะครับโอ้โฮมีกระจัดกระจายมากเลยนะมีทั้งอ่อนแรงบ้างอ่อนเพลียบ้างแผลหายช้าบ้าง
ค่ะ ค่ะ หรือจริงๆแก่
<laughs> ไม่ได้พูดออกมาเต็มๆนะครับ
แต่ดูหน้าตายอมรับนะเรานะฮะ
<laughs> เอางี้ละกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับอาการแบบสเปะสปะทั่วไปแบบนี้ไม่ได้มีโรคเฉพาะเนี่ยนะเรามาตรวจระดับวิตามินกันดีกว่านะครับมาดูกันว่าพี่อ้อมเนี่ยที่รักษาสุขภาพร่างกายได้อย่างดีอย่างนี้นะครับ
อือฮึ แต่ฟังดูดีอ่ะ
จะมีการขาดวิตามินอะไรหรือเปล่า
ฟังดูดีว่าสุขภาพรักษาดีอ่ะ
นะครับ เรียกว่าแบบ advance อีกขั้นหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวไปตรวจพร้อมๆกันที่โรงพยาบาลเลยครับเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันในห้องตรวจผมเลยนะครับมาครับพี่อ้อมครับ
ดูดีจังเลยอ่ะ
Dr. Smith.